แต่บ้านเราเนี่ยดูเหมือนว่า สินค้าจากจีน <chuckles> เข้ามาเยอะมากอาจารย์
โอ้โหเข้ามาเยอะมากนะครับ
เดือนเมษายนนะฮะไทยส่งออกไปตลาดจีนเนี่ยมูลค่าประมาณสัก 3,000 กว่าล้านดอลลาร์ขยายตัว
ครับผม
3.2% นะฮะนำเข้าสินค้าจีน
โอ้โห
8,000 กว่าล้านอาจารย์
นะฮะอันนี้ถือว่าขาดดุลการค้าไป
โอ้โห
5,271 ล้านดอลลาร์
โอ
พูดง่ายก็คือ
้
เอาเข้ามาหนึ่งออกไปเอา ส่งออกไปหนึ่งอ่ะแต่ต้องเอาเข้ามาสาม
เออ
นะถือว่าเยอะมากนะฮะ
โอ้โหหนักมาก อืม
นะอันนี้เหตุผลหลักกับพิเศษคือจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของการขาดดุลการค้ากับจีนไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ยุครัฐบาลของพลเอกประยุทธ์แล้วล่ะที่มีความพยายามที่จะเปิดตลาดต่อกัน
ครับ อืม ครับ
นะครับแต่ศักยภาพต้องยอมรับว่าศักยภาพในการแข่งขันของจีนในสินค้าบางตัวโดยเฉพาะหลังๆที่เข้ามาเยอะเนี่ยนะครับก็จะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ย
อืมอืมใช่
เขาจะมีศักยภาพสูง
เออ
นะฮะเขาก็สามารถที่จะเข้ามาตีตลาด
ครับ
นะครับในบ้านเราก็ทำให้ดุลการค้าของเราเนี่ยเสียมากกว่าที่จะ ได้เพิ่มขึ้นนะครับและที่สำคัญที่สุดก็คือสินค้าของเขาเนี่ยเป็นสินค้าเทคโนโลยีในขณะที่สินค้าของเราเป็นสินค้าการเกษตรซะเป็นหลักพิเศษในเชิงมูลค่านี้เราก็ไม่สามารถที่จะ
อืม แข่งขันได้นะ
แข่งขันได้อยู่แล้ว
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นก็เริ่มที่จะ มีความกังวลมากขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะ
อืม
ทีนี้คุณวิเศษลิ้มลือชานะรองประธานกรรมการหอการค้าไทยเนี่ยนะฮะบอกว่าที่ การนำเข้านะครับจากจีนสูงมากเนี่ยนะฮะเพราะเป็นการนำเข้าวัตถุดิบเพื่อมาผลิตเพื่อการส่งออก
ครับ
ถ้าเป็นกรณีแบบนี้พิเศษเรายังพอรับได้พูดง่ายก็คือมันนำเข้าเข้ามาเพื่อที่จะเพิ่ม value added มาเพิ่ม
อืม อาเออ อืม ผลิต อืม
มูลค่าเพิ่มนะครับกับสินค้าแล้วก็ส่งออกไปอีกทีหนึ่งนะฮะแต่ว่ามันยังมีลักษณะของการนำเข้านะครับที่เราเรียกว่า
อืมแล้วก็ค่อยส่งออกไป อืม
zero value added export ก็คือเรากลายเป็นแค่จุดพักหรือส่ง
อืม
จุดส่งออกต่อโดยไม่มีการผลิตหรือเพิ่มมูลค่าในประเทศอันนี้ก็มีตัวเลขที่เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆพิเศษอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะน่ากังวลเพราะมันจะส่งผลกระทบ นะครับต่ออุตสาหกรรมนะครับภายในประเทศอยู่พอสมควรด้วย
อืม